สวัสดีครับพี่ๆชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงอเมริกานะครับ กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถ รายการดีๆที่มีการรีวิวทำคอนเทนต์การจัดทรงสไตล์สายลุย ในระบบ สี่สี่สี่สอง และ culture วัฒนธรรมใหม่นะครับในการจัดทรงอเมริกาหรือ American Truck นะฮะ เทปเจ้ารถลำนี้นะครับผมถ่ายทำและบันทึกเทปอยู่ในระหว่างที่มีการเกิดเหตุโศกนาฏกรรมนะครับผมขอร่วมไว้อาลัยและร่วม save จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยแล้วกันนะครับผมจากทางรายการน้าตินโชว์รถครับ และมาต่อกันเลยนะครับผม เทปเทปนี้นะครับเป็นการบันทึกเทปรถของคุณพี่วินวินนะฮะที่มาในสไตล์โตโยต้านะครับผมเป็นรถเข็บยกสูงนะครับ มากับมาดใหม่ในการจัดทรง part หนึ่งที่ต่อเนื่องกันมานะครับผมเป็นการจัดทรงอเมริกานะครับหรือ American Truck นะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับเจ้ารถลำนี้ถือว่ามีความหล่อที่สมบูรณ์และลงตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ custom ซุ้มล้อนะครับผมการติดคิ้วโป่งล้อนะครับการจัดชุด ในสไตล์ลิฟต์นะฮะการยกช่วงล่างนะครับผมที่มีขนาดสามหน้าสองหลังนะครับผมและมีการทำสีใหม่ให้กับบังโคลนนะครับและมีการทำสีให้กับกันชนนะครับผมมาชมกันเลยนะครับและมาฟังการรีวิวที่มา step ง่ายและอธิบายง่ายๆให้เข้าใจนะครับผมสำหรับพี่เพื่อนน้องที่มีใจรักในการตกแต่งรถสไตล์สายลุยไม่ว่าจะเป็น สี่สี่ สี่สอง Off Road และการจัดทรงอเมริกาครับตามมาครับเดี๋ยวน้าตินจะพาชมและอธิบายให้ฟังนะครับในการตกแต่งรถกับเจ้า American Truck ของคุณพี่วินวินครับ และเจ้าหนุ่มหล่อญี่ปุ่นหัวใจอเมริกาลำนี้นะครับผมมีพิกัดอยู่ที่ จังหวัดสงขลานะครับผมกับนามของไอ้หนุ่มเกาะแต้วนะครับผมที่มาในหน้าตาใหม่กับกับโฉมใหม่นะครับในสไตล์หมูป่าสองศูนย์สองสองนะครับผมแต่มีการติดกระจังหน้าใหม่นะครับผมที่ให้ความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ชัดเจนกับความเป็นอเมริกานะครับ กระจังทรงนี้นะครับพี่เพื่อนน้องนะครับทุกวันนี้สามารถหาซื้อได้นะครับในแพลตฟอร์มและในโลกออนไลน์นะครับผมเพียงแต่พี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมที่ชอบกระจังในลักษณะนี้นะครับพิมพ์ว่ากระจังตัวหนังสือนะครับจะขึ้นให้เลยตามยี่ห้อนั้นๆนะครับผมแต่ความโดดเด่นของแบรนด์โตโยต้านะครับจะมีให้เลือกหลายลายและของ Ford นะครับจะให้มีให้เลือกมากนะครับผม อีกที่สำคัญนะครับผมบางยี่ห้อบางร้านจะมีแถบไฟนะครับเป็นไฟสิวติดมาให้ สามถึงห้า ดวงด้วยครับตรงนี้บอกตรงเลยครับว่าสวยงามและลงตัวครับ และตัดกันมานะครับผมภายด้านหลังนะครับของรถลำนี้ นานาสังเกตไหมฮะ รถลำนี้จะมีกันชนด้านหลังเป็นสีดำนะครับนี่เป็นการทำสีใหม่นะครับผมปัจจุบันนะครับ สีพวกนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นกันครับผมแต่ความคงทนอาจจะสู้ของดั้งเดิมติดรถ ไม่ได้นะครับเช่นมีการขึ้นสนิมที่รวดเร็วกว่านะครับแต่ความสวยงามและความแข็งแรงที่สามารถใช้งานได้น้าตินรับรองว่าสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนครับ ตรงนี้นะครับมีความสีดำที่มา connection กับเจ้ารถที่มีความเป็น Super Black นะครับผมเป็นสี Black Metallic นะครับให้ความลงตัวและโดดเด่นอย่างแน่นอนครับและมองตรงครับลงตัวมากครับ ตัดกลับมานะครับที่คิ้วโป่งล้อนะครับตรงนี้นะครับเป็นคิ้วโป่งล้อผิวเรียบทรงห้างนะครับผม ที่ นำมาติดตั้งด้านข้างนะครับทุกวันนี้ก็มีขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นกันนะครับแต่ทรงห้างนี้นะครับผมนานาหลายๆท่านก็เลือกที่จะรับและเลือกที่จะไม่รับนะครับจากการติดตั้งมาจากศูนย์นะครับผมบอกตรงๆนะครับตรงนี้สวยงามและลงตัวนะครับแต่ถ้ามาจากทรงอเมริกาจะมีความโป่งค่อนข้างแคบไปนิดนะครับผม หรือเรียกง่ายๆว่าค่อนข้างแนบชิดสนิทลำตัวไปหน่อยนะครับผมทำให้ฐานล้อมีขนาดทางออกจาก body รถเยอะนะครับผมซึ่งตรงๆนะครับ ทรงนี้อาจจะสวยหล่อแต่ไม่ถูกใจพี่จ๋าครับผม ส่วนกระจังหน้านะครับผมรถลำนี้นะครับเป็นรถที่มาจากปี สองพันสิบห้า นะครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับผมกระจังและไฟหน้านะครับมีการดัดแปลงนะครับคุณพี่วินนะครับผมมาจากรถ เอ หนึ่ง เลยนะครับเมื่อก่อนจะมีหน้าที่เขาเรียกว่าทรงปลาดุกใช่ไหมฮะทุกวันนี้คุณพี่วินได้ดัดแปลงมาสามรุ่นในการ mini change ใหม่ทุกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า Rocco ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ คุณพี่วินก็จับใส่มาแล้วนะครับและหน้าปัจจุบันที่ให้ความหล่อเหลาและเฉียบคมนะครับมีการ mini change ใหม่นะครับคุณพี่วินก็ดึงมาใส่นะครับรวมทั้ง การเปลี่ยนแปลงไฟหน้าด้วยนะครับที่เรียกว่าเปลี่ยนอัปเกรดโฉมใหม่เต็มรูปแบบกันเลยครับคุณพี่ครับ ส่วนมาพูดถึงระบบของลิสต์นะฮะด้วยการยกนะครับผมรถคันนี้มีระบบการยกที่พิกัดหน้าสามหลังสองนะครับด้านหน้านะครับผมแน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกตามมานะแล้วปัจจุบันนะครับคุณพี่วินนะครับเลือกใช้โดยเปลี่ยนปีกนกเป็นอีมูนะครับผมหรือว่าโอนแมนอีมูนะครับ ที่มา connection กับโช้คนะครับในชุด Profender นะครับผมที่มาในระบบ strut ปรับเกลียวนะครับผมตรงนี้นะครับ สามารถ connection ให้ feel การขับที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ กับการใส่นะครับล้อและยางที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ ในความเป็นเมกาหรือ American truck นะฮะ ตรงนี้นะครับคุณพี่วินวินนะครับ มาลงตัวกับยางขนาด สามสิบห้า นะครับผมคูณ สิบสองจุดห้า กับยาง เอส ที ที Pro นะครับผมมาในซีรีส์ เอส ที ที กับงานของ Cooper นะครับ ตรงนี้นะครับมาในลวดลายและลักษณะของยาง mud terrain นะฮะให้ดอกยางและลวดลายที่สวยนะครับ มีความสำคัญนะครับผมแก้มยางสามารถขุดและตะกุยและสลัดดินหินอิฐปูนทรายได้อย่างดีเลยนะครับ คุณพี่เพื่อนน้องครับผม และแน่นอนครับไม่ได้มาตัวเปล่าอย่างแน่นอนนะครับ ยางชุดนี้นะครับผมรัดใส่กับล้อนะครับผมเป็นล้อออฟโรดนะฮะที่มีความสวยและลายที่สวยนะครับผมอีกทั้งยังมีความ roller ในสไตล์การวิ่งนะครับในขณะ running ได้เป็นอย่างดีนะครับผมล้อออฟโรดตัวนี้นะครับมีขนาดลบสี่สิบสี่นะครับกับความกว้าง ยี่สิบ นิ้วนะครับด้านหน้ายางนะครับด้านหน้าล้อนะครับมีขนาดความกว้าง สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับผมตรงนี้บอกตรงนะครับสายอวบสายล้นนะครับจะถูกใจอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่ขนาดลบสี่สิบสี่ offset ตรงนี้นะครับผมจะบ่งบอกถึง ความเป็นเมกาได้อย่างสูงนะครับจริงๆแล้วนะครับผมล้อพวกนี้นะครับมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ลบสิบแปดลบสิบเก้าลบยี่สิบสี่นะครับและดันมาถึงลบสี่สิบสี่และขยับไปเรื่อยๆตาม step ของความสวยงามและขนาดของความกว้างของล้อและยางด้วยครับผม เรื่องของการจัดทรงอเมริกันนะครับมีตั้งแต่ขนาด สิบหก นะครับที่ให้อารมณ์ลบสี่สิบสี่นะครับหลังจากนั้นก็ดันมาเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับและถัดไปเรื่อยๆนะครับตามความพึงพอใจและงบของคุณพี่ทุกๆท่านเลยนะครับที่ต้องการจัดทรงและตกแต่งรถให้เป็นไปดังรถในฝันครับผมและน้าตินขอฝาก คุณพี่วินวินไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมโดยคุณพี่วินวินนะครับผมมี Facebook ที่ชื่อว่าวินวินเลยนะครับผมเพราะท่านขายล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางมือหนึ่งและล้อยางมือสองนะครับในทุก step นะครับโดยเฉพาะอารมณ์ของรถจัดทรงอเมริกานะครับคุณพี่วินวินนะครับจะมีเครดิตที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผมเดี๋ยวน้าตินจะทิ้ง Facebook ไว้นะตรงนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับน้าตินขอกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังรายการน้าตินโชว์รถนะครับกับเทป part สองของรถเจ้ารีโว่ที่มาในสไตล์ American truck นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนะครับที่มอบสู่พี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับ และตินขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกันใหม่ในเทปต่อไปไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์ไหนอะไรลองแนะนำกันเข้ามานะครับผมน้าตินทำได้น้าตินจะทำให้นะครับและขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยน้าตินอ่านทุกทุกท่านเลยนะครับและจะตอบนะครับผมทุกทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับรายการน้าตินโชว์รถ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ